โอเค ไอ้ไงกับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ เราแน่ๆมาอยู่ผมนาย OFK ครับตั้งเกมผม part เนี้ย เราจะมาสุ่มคอมเมนต์กันนะครับผม โอเค กับกิจกรรม 1,000 subscribe โอเคครับผม มา กดสุ่มกันเลยครับ ผู้โชคดี2ท่านครับผม คนแรกครับ สุ่มแป๊บ โอเคผมคนแรกครับ มา อะไรวะ มาคอสเกมเมอร์ โอเคครับผม มารายงานตัวด้วยนะครับ โอเค คนต่อไปครับผม เมล อะไรวะ เมลคอนนี่อะไรเนี่ย โอเคผม มารายงานตัวด้วยนะครับ โอเคครับไปเจอกัน episode หน้า เจอปืนครับผม ใครที่ไม่ได้ก็ ไว้รอกิจกรรม 2,000 subscribe ครับผม โอเคไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วก็ ฝาก channel ด้วยนะครับ channel เนื่องจากช่องเราโดนแจ้งสแปมแล้วไป 1 ครั้งนะครับ เนื่องจาก กูแจกมั่วไม่น่าแจกมั่วเลย โอเค เนี่ยครับกับ channel พุทธชัย FX ครับ ก็จะเป็น channel รองนะครับผม โอเค แล้วก็ ฝากอีก2 channel นะครับ โอเค ก็จะเป็น ช่องของ นายเฟรม AFK ครับผมกับธนะ6180 AFK ครับทั้งเกม อ้าวชิบหาย มึง โอเคครับ กับแนวนี้เลยนะครับ ใครที่หาไม่เจอก็ มาช่องของผมเนี่ย ก็จะมี ตรงนี้ครับ คลิกไปเลย แล้วก็ กด Subscribe มันด้วยนะครับ นี่เลยนะ โอเคครับ ไว้เจอกัน episode หน้า เจอกันครับผม อย่าลืมไปกด Subscribe Channel รองกันด้วยนะครับ เจอกันครับผม เผื่อมีกิจกรรมด้วยนะ บาย